มีเพื่อนๆคนไหนรู้จัก ต้นไม้ประดับต้นนี้ไหมครับทุกคนครับ สวยงามไหมครับ ผมมีอยู่สองต้นนะครับ สีกำลังสวยเลยนะครับ ดูจากสีใกล้ๆแล้วนะครับ เหมือนผลไม้ชนิดหนึ่งไหมครับ นั่นก็คือทับทิมนั่นเองครับ ต้นนี้จึงมีชื่อว่าสายทับทิมครับทุกคน นี่ครับดู หน้าหนาวนะครับ สีมาเหมือนสับปะรดสีเลยนะครับ อากาศเย็น สีมาเต็มเลยครับ นี่ครับ อยู่กันเป็นกระถางเยอะๆนะครับ เรียงกันสวยงามมากเลยนะครับ เป็นริ้วๆสวยงามนะครับ น่าเอามาประดับ ร้านอาหารประดับบ้านก็สวยนะครับ ทุกคน ขยายพันธุ์โดยการปักชำนะครับนำตัดใบนี่ครับไปปักชำลงดินนะครับ ผมยังไม่ได้ลองเอาไปขยายพันธุ์ดูนะครับ เดี๋ยวจะลองตัดไปปักชำดูนะครับ ว่าจะ เกิดไหมครับ จะติดไหมนะครับ ก็จะได้เพิ่มจำนวนเยอะๆนะครับ ต้นสายทับทิมนะครับ ทุกคนลองหามาปลูกดูนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ ทุกคนดูใกล้ๆ สายทับทิมนะครับ